ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่ผมกับมิกอีกแล้วนะครับผมนะกับเกม Vanguard Zero นะครับวันนี้ผมก็อาจจะมารีวิวนะครับเจ้าการ์ดใหม่แคนอคอฟอร์สกันนะครับอันนี้ก็เป็นการรีวิวรอบที่อ่ารอบที่สามนะครับ <laughs> ถามว่าทำไมถึงเป็นรอบที่สามนะครับก็คือรอบแรกนะครับคืออ่าผมทำ skill ผิดไปนะครับหรือว่าอาจะเป็นการโจมตีนะครับผิดไปนะครับแล้วก็ครั้งที่สองก็คือรีวิวดีแล้วแหละนะครับแต่ว่าลมมันเข้านะครับนะฮะก็เลยมาเป็นครั้งที่สามนะครับก็คืออ่าจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ <laughs> นะก็อ่าผมขอพูดอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับคืออ่าผมเป็นคนที่ไม่เล่น Aqua Force เลยนะครับก็อ่าถ้ารีวิวอ่าผิดไปนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคนะนะครับผม <laughs> ก็อ่า เดี๋ยวขอพักหายใจแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม อ่ะกลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็นะ นะครับ skill ใหม่เนี่ยไอการ์ดใหม่นะครับชื่อว่า Tetra Drive Dragon นะครับซึ่งเจ้า Tetra Drive เนี่ยก็คือมันจะเป็นการโดนถามว่าปรับ skill ไหมอ่ะคือผมก็ไปถามเพื่อนนะเพื่อนมันก็บอกว่า อืมมันปรับแค่ skill โจมตีเนาะท่านผู้ชมครับคือ skill โจมตีของไอ้เจ้า Tetra Drive เนี่ยก็คืออ่าไอการเพิ่มพลัง สามพัน เนี่ยก็คืออ่าถ้าเป็นของจริงคือต้องใช้ Counter Blast ถูกไหมครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าอ่าถ้าไม่ถ้ามาในเกมเนี่ยก็คือไม่ต้องใช้ Counter Blast นะครับก็คืออ่าโจมตีแล้วก็ได้พลังเพิ่มขึ้น สามพัน ไปเลยนะครับ เอ้ยกดผิด
天帝の使い、青き海より現れよ。ライド総昇竜トランスコアドラゴン。
ทรามคอนดากอนอ่ะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคอก่อนนะครับ อีดอแอซอนะครับแล้วก็คอ ลงมานะครับอ่ะ โอเคครับกด Battle มา ซึ่งอ่าคือผมมีปัญหานะครับระหว่างไอ้เจ้าชื่อการ์ดของ Time Con หรือว่า Time Form อ่ะท่านผู้ชมครับคือมันชื่อว่าอะไรนะท่านผู้ชมครับไอ้เจ้า Vanguard นะก็คือผมสับสนสองอย่างนะครับก็คือจะเป็น for fun หรือหรือว่าจะเป็นอาคอควายนะครับอันนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะครับสำหรับอาเจ้า Time Time Form หรือว่า Time Con อ่ะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะคือผมไปถามเพื่อนอ่ะคือเพื่อนมันบอกว่าอ่ามันชื่อ Time Con นะครับนะฮะคือตอนแรกคือผมเรียกเป็น Time Form ไงท่านผู้ชม นะฮะ แล้วก็ไปดูอาการ์ดของเพื่อนมานะคือมันชื่อว่า Time Time Con เนาะนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ อ่ะนะครับก็ตีมานะครับสำหรับฝั่งตรงข้ามเนาะนะครับ ก็อ่าเจ้าทำคอนนะครับ ก็อ่าผมยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าอ่าที่เซิร์ฟอังกฤษเนี่ยคือเข้ามาหรือยังนะครับสำหรับเจ้าทำคอนเนาะแต่ผมว่ามันอาจจะเข้ามาแล้วแหละนะครับนะฮะสำหรับเจ้าทำคอนนะครับ แต่ว่าเทท่าไดคือยังไม่เข้าแน่นอนนะครับนะ
純白なる早風、夜空の流星となり現れよ。ライド総波流ブレイクドライブドラゴン。
เทท่าไดดากอนนะครับ อันนี้ก็เป็น skill ทับ ride ของอ่าไทม์คอนดากอนนะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต call ก่อนนะครับ
行くぞ。
อ่า call ลงมาครับ แล้วก็ skill ของ Bubble Age นะครับ skill ของ Bubble Age นะครับ ก็คือนำตัวเองนะครับเข้าสู่ soul นะครับ ถ้าอ่าเลือกนะครับ vanguard เลือด rear guard นะครับ หรือว่า vanguard ของเราก็ได้นะครับนะฮะ skill ก็จะทำงานนะครับ ก็คือเมื่ออ่าเป็นการโจมตีครั้งที่สี่นะครับ ก็จะสามารถ draw การ์ดได้นะครับ โจมตีครั้งที่สี่นะครับ หรือว่ามากกว่านะครับ ก็สามารถ draw การ์ดได้นะครับผมนะครับอ่ะ skill ของ Time Form นะครับ Time Form นะครับ เมื่อทำการโจมตีใส่ vanguard นะครับ ก็พลังจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน นะครับ แล้วก็ได้ skill เพิ่มเติมนะครับ skill เพิ่มเติมคือนะครับ เมื่อจบการต่อสู้นะครับที่ rear guard ของเรานะครับ และต้องเป็นการโจมตีครั้งที่สี่นะครับ skill จะทำงานนะครับ ก็คือสามารถ stand นะครับตัวเองได้นะครับ โดยการต้องใช้ counter blast สองใบนะครับ แล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือของตัวเองเนี่ยนะครับ ทั้งหมดสองใบเช่นกันนะครับ skill ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Time Form ไอสำหรับเจ้า Tetra Drive นะครับ แล้วก็ skill ของ ที ดอ ไอ ที ดอ Assault นะครับ ก็คือเมื่อทำการโจมตีสาย vanguard นะครับ จะโจมตีไม่สำเร็จก็ได้ หรือว่าสำเร็จก็ได้เนาะนะครับ ก็จะอ่า stand ตัวเองขึ้นมานะครับ แล้วก็ลดพลังอีก ห้าพัน นะครับ skill ของ Time อ่า skill ของ Tetra Drive นะครับ อ่ะทิ้งการ์ดไปนะครับ draw การ์ดสองใบนะครับผม อ่า stand ตัวเองขึ้นมาครับ skill ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ draw การ์ดได้อีกสองใบนะครับ skill ของ R with Assault นะครับ ก็คือจะเป็นการสลับตำแหน่งนะครับ แล้วก็ทำการ counter blast หนึ่งใบนะครับ ก็ไม่ใช้ก็รายการน้อยท่านผู้ชมครับ อ่ะ ก็โจมตีไปครับ จบครับผมนะครับ อ่ะ skill ของ Bubble Age ก่อนนะครับ draw การ์ดขึ้นมือนะครับหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ skill ของอ่าเจ้าอันนี้เหมือนเดิมนะครับ Time Con นะครับ อ่า draw trigger นะโอ้ยเหนื่อยเนาะท่านผู้ชมจริงๆนะ ก็คือ skill มันมารวดเดียวเลยอะ <laughs> จนผมแบบอ่าไม่ได้พักหายใจเลยอะ นะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็อ่าสำหรับข้อดีข้อเสียนะก็ให้ท่านผู้ชมไปคิดกันเอาเองนะครับ คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่น Clan Aqua Force สักเท่าไหร่นะครับ คือผมก็เลยไม่รู้นะครับว่าเออแบบข้อดีข้อเสียมันคือยังไงนะครับ ส่วนใครที่รู้ก็อาสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็อ่า trigger ที่แนะนำก็อ่า ไม่รู้เช่นกันนะครับ ก็ไปคิดกันเอาเองนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันเนาะนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะก็ติดตามนะครับ เพื่อติดตามการอ่ารีวิวการ์ดใหม่ของ Clan Aqua Force ได้ไอของ อ่าของเกมนี้ได้นะครับ แล้วก็อ่ากดไลค์เนาะนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ see you again ครับผมบ๊ายบายจ้า